อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้ดอกใหญ่เลย โอ้ย พ้อเห็ดเผิ้งขาวกำลังออกใหม่ ซ่อยกัน เพิ่นเตะ
อุ้ย หากยาวดิ
กอแดงพี่น้อง อุ้ย ดอกเป็นตาแซ่บเลย มื้อใดก็บ่ผิดหวังฮ่มนี่ นี่ดอกที่ห้าเพิ่นพี่น้อง แบบงามพี่น้อง ไคเขียว มีเซียนไต่เห็ดเข้ามาก่อนแม่เล็ก โพนแบบสูง เห็ดดอกบักใหญ่บักงาม สามดอกเลยพี่น้องบัดนี้ นี่อีกดอกหนึ่ง อยู่ฮ่มเก่าแล้วพี่น้อง สุดยอดคือเก่าพี่น้อง เต็มกะต่าปูรูพอดี สวัสดีจ้า FC พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน FC ใหม่ FC เก่าทั้งในและต่างประเทศ มื้อนี้แม่เล็กพามาเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าแล้วจ้า ไป ไปลุ้นนำกันพี่น้อง พิกัดมื้อนี้ก็อยู่หม่องเก่าเด้อจ้า ป่าใกล้บ้าน อบต. สร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี พ้อกัน 4 โมงแลงคือเก่าพี่น้อง ของวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 ไปจ้ะ ไปลุ้นนำกันเนาะ ว่าเฮาสิหมานคือซุมื้อบ่พี่น้อง หมานคือเก่าละจ้ะ ไปะ ดอกแรกแหกหมานจ้าพี่น้อง ไคเขียว
เปิดตั้ง
เปิดแล้ว เก็บเลย นึงพี่น้อง นอนถ่าเลยดอกนี่ ตีนเพิ่นติดดินนิดเดียว สองดอกแรกแหกหมาน หมานหมาน ฮ่มเดียวกันพี่น้อง ดอกที่สาม บ่มีคนเข้าบ่พี่น้อง เห็ดคือได้บาน เห็ดขาวดินจ้า ออกเรียงกันเลยพี่น้อง ฝนบ่ตกใส่มื้อนี่ เห็ดแข็งงามดีจ้ะ สามดอกเลยพี่น้องบัดนี้ นี่อีกดอกหนึ่ง อยู่ฮ่มเก่าแล้วพี่น้อง ข้างทาง ดอกงามเนาะพี่น้อง เหลืองโอ้ยห่วยอยู่พี่น้อง ไคเขียวแต่สีเหลือง กอแดงอีก บ่ธรรมดาพี่น้อง เห็ดฮ่มนี่ ใบไม้หนาพี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นเลยบ่เห็นตูม นี่ดอกเพิ่นใหญ่หมดล่ะ ปาดขา ขาอ้วนขาอวบ ดอกหนึ่งจ้า มันอยู่ฮ่มเก่าเด้อนี่พี่น้อง บ่ทันไปใส่ ข้างทางนี่เอง เฮ้ย ขาพี่น้อง ใบไม้ตุงๆพี่น้อง แม่เล็กก็เลยเคลียร์เบิ่ง <laughs> ปาดพี่น้องขา เบิ่งติดดินนิดเดียว หุยแบบงาม เห็ดปวกไก่น้อยก็หลายหลายพี่น้อง วานนี่ออกเต็มสองโพนเลย เริ่มยุบเริ่มวายแล้วแม่เล็กอะบ่มีเวลาเก็บพี่น้อง หลายแฮง ดอกนึงพี่น้อง บ่ไหวละ เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่เนาะพี่น้อง ไปดอก เข้าท่าอยู่เนาะพี่น้อง เห็ดโฮมแรก หมู่แรกของเฮา พอปนเลยพี่น้อง เกือบ 10 ดอก แม่เล็กแวะเข้าไปเบิ่งข้างทางพี่น้อง บ่ทันเข้าไปในป่าดอก เบิ่งอยู่ข้างทาง หมู่แรกแหกหมานกะเก้าดอกพี่น้อง ป่าไปต่อ แม่เล็กเข้ามาจอดรถในป่าแล้วพี่น้อง ไป เข้าไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ว่าสิหมานปานใดมื้อนี่ โฮมแรกกะแวะข้างทาง ได้เห็ดไคเขียวล้วนๆเก้าดอกเนาะพี่น้อง มากับน้องสาวสองคนคือเก่า ไปจ้ะ ลุยกันต่อ น้องสาวเอิ้นมาเอาเห็ดพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นั่งเฝ้าจอคออยู่นี่ หาเห็ดอีหยังเนาะ อ่ะ เห็ดไคเขียวสองจุ่ม งามๆเลยพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง แซ่บๆเด้นี่ เห็ดชนิดนี้ ซอยกัน น้องสาวซอยหาปะที่นี่ เฮ้ย เห็ดแซ่บก็จะไม่มีหน่อย โอ้ย นอนถ่าเลยพี่น้องดอกนี่ สงสัยชาวบ้านเพิ่นเตะ
อุ้ย หากเงาดิ
ออกทานอน ดอกหนึ่งพี่น้อง
ขากัน
ออกบ่หนาเนาะ หาอีก หายากยาก มันคือใบไม้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้ดอกใหญ่เลย โอ้ย พ่อ เห็ดเผิ้งเขากำลังออกใหม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ หวานกรอบ เห็ดเผิ้งเขาชนิดนี้ กอน้อย กอแดงน้อยพี่น้อง น้องสาวพ้ออีกดอกหนึ่งพี่น้อง งามๆเลย โอ้ย เพิ่นคือออกบ่เป็นจุ่ม เฮ้ย เพิ่นคือออกกระจาย หม่องละดอก งามๆเลยจ้ะ เฮ้ย เห็ดหายาก แถวบ้านแม่เล็กนี่ ถือว่าหายากพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขานี่ แต่ว่ามันแซ่บแซ่บ มันหวาน มันกรอบ กอน้อย นี่ไคเขียว ดอกงามๆเลยพี่น้อง สไตล์เก่าเฮา เห็ดปวกดอกเดียว ดอกหนึ่งพี่น้อง ขาแบบยาว อีกสองพี่น้อง สองดอก กำลังออกใหม่ โอ้ย แกงแซ่บๆเลยนี่ ดอกซ้ำนี่ เอาอีกดอกหนึ่งจ้า เห็นมุมนี่ เห็นดอกเดียวพี่น้อง เข้ามาใกล้นี่สอง ตาฮักมากเลย ติดงาใหม่เนาะพี่น้อง เห็ดมื้อนี้ดอกงามงามพี่น้อง เกลี้ยงไม่ลอยไม่แลอยู่ พอถืกฝน ฟ้ากำลังฮ้องมาพี่น้อง เห็ดอีหยังเนาะ โอ้ ไข่โพนพี่น้อง ดอกงามๆเลย มีจุ่มนำพี่น้อง ไข่เขียวดอกแบบงามพี่น้อง ไข่เขียวจ้า กอแดงพี่น้อง อุ้ย ดอกเป็นตาแซ่บเลย มีเซียนไต่เห็ดเข้ามาก่อนแม่เล็กเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่เพิ่นเข้ามาก่อนกะเห็ดไผเห็ดมันเนาะพี่น้อง พี่น้อง ปิดดีดี ใบไม้ปิดอยู่ นอนถ่าเลยพี่น้อง แข็งดีจ้า งามเลย จุ่มหนึ่งพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ ไข่เขียว นี่พี่น้อง โผล่ออกมาซ้ำนี่ ถ้าใบไม้บ่คลุมไว้กะบ่ย่าง ดอกงามซะด้วย ตัดพอดีเลย ดูฮ่มเก่าพี่น้อง ฮ่มหากินแม่เล็ก มามื้อใดก็บ่ผิดหวังฮ่มนี่ นี่ดอกที่ห้าเพิ่นพี่น้อง ตองพี่น้อง รุ่นเดียวกันเนาะ กับที่เก็บไปก่อน รุ่นอ้อๆ โอ้ย สองพี่น้อง พี่น้อง <laughs> เห็ดเผิ้งตองกับเห็ดเผิ้งหยังออก โอ้ย เห็ดเผิ้งตองกับเห็ดไข่ เพิ่นคือออกใกล้ๆกัน ตาฮักแต่เพิ่นฮักกัน คนละสายพันธุ์ออกนำกัน เห็ดไข่ด้วยนี่พี่น้อง เพิ่นแซ่บ แมลงกินไปครึ่งหนึ่ง เห็ดนาขาว เห็ดขาวดินใหญ่ ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ฮ่มนี่ จุ่มเพิ่นก็สิอ้วนๆใหญ่ๆพี่น้อง คือเห็ดไข่ขาว จุ่มเห็ดไข่เขียวพี่น้อง อยู่ในอุ้มไม้ ออกนำกันนะพี่น้อง ก็เห็ดนาขาว ขาวดินจ้า จีหน่อยเพิ่นพี่น้อง ปิดไว้ ขาวดินจ้า จุ่มไคเขียวจ้า ไคโพนพี่น้อง แม่เล็กปีนขึ้นมาเอาโพนสูงเลยพี่น้อง ดอกงามเลยตัวนี้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ขึ้นมาเอาทั้งจอมโพนเลยพี่น้อง โพนแบบสูง เห็นดอกบักใหญ่บักงาม พี่น้อง แม่เล็กปีนขึ้นไปเอาโพนสูงเลยพี่น้อง พู้น เห็ดออกทั้งยอดโพน เห็ดผึ้งดังแหออกใหม่อีกตัวนี้ พรางโตดี พรางโตถ่าแม่เล็กตัวนี้ เห็ดไค เห็ดแม่เล็กพี่น้อง อุ้ย แต่แม่นงามพี่น้อง <laughs> เห็ดมวยรวยอยู่ เห็ดบ่ถืกฝน ชาวบ้านกลุ่มที่เพิ่นเข้ามาก่อนแม่เล็กแตกแซวแซวย่างกายไป เห็ดไผเห็ดมันอีหลีพี่น้อง เพิ่นบ่เห็น แต่แม่เล็กย่างนำก้นเห็น เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง ไปพี่น้อง อวยไปหารถ คนเต็มดงอยู่ มันชนกันพี่น้อง หน้าแหล่ดอกใหญ่ เห็ดไค เพิ่นขึ้นราบ่พี่น้อง บ่เอา พี่น้อง ดอกตะกี้งามงาม แต่ขึ้นรา เอาบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันสิท้องเสียถ่ายท้องเนาะพี่น้อง เห็ดขึ้นราก็คือเห็ดมีพิษอะพี่น้อง ไคเขียวพี่น้อง ดอกงามงาม ชาวบ้านเพิ่นไปห้าหกคนเนาะ หนึ่งหันหมู่บักใหญ่ เห็ดไผเห็ดมันอีหลีพี่น้อง เพิ่นบ่เห็น ดอกจูมพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ใกล้ๆ กัน นี่ แกงใส่หน่อไม้แซ่บ โอ้ กินกับแจ่วก็แซ่บ จูมหนึ่งพี่น้อง ไคเขียวในอุ้มไม้พี่น้อง
อุ้ย ความ
ดอกใหญ่ๆ เนาะ ดอกจูมพี่น้อง ไคเขียว ขาวดินจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปหมานๆ จ้า ทีมงานไต่กลางคืน ทีมงานหายังมื้อแลงกลับกันเด้อ หมานๆ จ้า พ้อเห็ดอยู่ข้างรถเลยพี่น้อง ทักทายเอฟซีเพิ่น <laughs> ดอกบักใหญ่ จอดรถแล้วแม่เล็กกะสิย่างเข้าป่าลืดๆ ไปเลยพี่น้อง บ่ค่อยได้หาแถวรถ บัดมาฮอดรถแล้วมาลองหาเบิ่ง พ้อเห็ดคู่มื้อพี่น้อง ให้เวลามาสรุปยอดเห็ดกันละจ้า พาพี่เพื่อน้องเมือบ้านละเด้อบาดนี้ ยอดเห็ดที่ได้ที่หมานจ้า 6 โมงครึ่งกว่าๆแล้วพี่น้อง มื้อนี้แม่เล็กกะหมานคือเก่าพี่น้อง แต่กะบ่ได้เห็ดปวกเนาะมื้อนี้พี่น้อง หลักๆกะไคขาวไคเขียวคือเก่าจ้า โชคดี ได้เห็ดอันเผิ้งเขาเนาะพี่น้องนี่ เผิ้งเขาหมู่หนึ่ง เห็ดแซ่บพี่น้อง เห็ดหายาก ก็ชื่นชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่เล็กแหน่เด้อจ้ะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญรักษาพระคุ้มครองจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เขากำลังงามพี่น้อง สะออน เขาพอน้ำ